เซลเปีย ตัวใหม่แล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย
มาฟังอะไรอุ้ยตัวใหม่ค่ะตัวใหม่
โอ้ยตัว
ตัวใหม่เลยเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะนี่
มัน
ตัวเตี้ย
โอ้มันต่างจากตัวเก่ายังไงน่ะ
ไม่ใช่ยกสูงนะ ต่างเยอะเลยแหละ มีสองรุ่นนะ มีสองรุ่นให้เลือก
อ่าอ่า
อย่าเพิ่งซื้อถ้าไม่ได้ฟังสองรุ่นนี้นะต้องตัดสินใจว่าสองรุ่นนี้เราจะซื้อรุ่นไหน
อืม
มันมีสองรุ่นเทียบกันนะ
อืม
ถ้าเป็นรุ่นเตี้ยของเราอะที่ออกมาเป็น All New Triton นะคะเออมันจะมีตัวราคา 622 กับ 682 เนาะ
มันต่างกันตรงไหนล่ะ
เอ้าก็ตัว Active ราคา 622 อ่ะเป็น Active กับตัว Pro ตัวที่จอดโชว์อยู่ตรงนี้จะเป็นตัว Pro ค่ะ
อืม ตัวโปร อืมตัวโปร เออ
พี่ตัว Pro
ตัวโปร
ใช่ อันนี้คือ Pro ของเราตัว Pro เนี่ยก็จะดูอ่ะเอาแบบง่ายๆเลยเนาะเวลาแบบว่าเห็นปุ๊บแล้วอยากรู้ว่าเป็นตัวไหนอ่ะพี่มองกระจกเลยค่ะ
มัน มีอะไรมั่ง อ่า อืม
กระจกมองข้าง
กระจก อืม
ใช่กระจกมองข้างเนี่ยปุ๊บเนี่ยถ้าเป็น
อืม
ตัว Pro ของเรานะคะ รุ่นเตี้ยกระจกจะเป็นโครเมียมค่ะพี่
อืม อ
จ้ากระจกจะเป็นโครเมียมแล้วมีไฟเลี้ยวที่กระจกสวยสวยนะสวยนี่เห็นไหมเหมือนเพชรเลยค่ะ
ม
เหมือนเพชรเลยค่ะ
อืม เหมือนเพชรเหมือนเพชรเออ
เหมือนเพชรเลยค่ะเหมือนเพชรเลยค่ะเหมือนไหมเหมือนไหม
เออสวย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 
เออนี่ดูง่ายๆเลยสังเกตง่ายๆจุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะ
ป๊าบ
ถ้าเป็นตัว Pro เนาะตัว Pro ปุ๊บก็จะเป็นมองมาปุ๊บอ่ะรู้เลยอ้าวตัวนี้ตัว
เออ
Pro ตัว Pro คือกระจกโครเมียม
อืม
ส่วนตัว
อ่า
Active จะเป็นกระจกสีดำแล้วไม่มีไฟที่กระจกมองข้าง
อ่า อืม
จำง่ายๆนะคะแล้วก็ตัวกระจังหน้าของเรา
โอเค
นี่กระจังหน้า ถ้าเป็นตัว Pro นะคะ กระจังหน้าจะเป็นดำเงาค่ะพี่
ดำเงาอือฮึ
ใช่ดำเงา มันจะเป็นดำเงานะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว
อืม
Active อ่ะเขาจะเป็นดำสีดำก็คือดำด้านแหละ พูดภาษาแบบ
ดำด้าน อืม
ง่ายๆเนาะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
ส่วนไฟหน้าก็เหมือนกัน เป็น multi-reflector ฮาโลเจนค่ะ
อ่าฮัลโหลอุ้ยมีไฟตัดหมอกด้วย
แล้วก็ตัว ใช่ใช่ค่ะพี่ ตัวเนี้ย
อืม
มีไฟตัดหมอก มีไฟตัดหมอกค่ะ
อื
มีไฟตัดหมอกนะคะ
ม
ถ้าเป็นตัว Pro
อือฮึ
ส่วนตัวActive จะไม่มีไฟตัดหมอกค่ะ
อืม
นี่เป็นไง สวยนะสวย
อืม
สวยไหมคะ สวยงามอะไรอะไรอีก
ครับ
อะไรอีก
<laughs> อยากดูเครื่องอยากดูเครื่อง
ดูเครื่อง
เออเครื่องเป็นเครื่องอะไรเครื่องใหม่หรือเปล่าหรือว่าใคร
โอ้ เครื่องใหม่ เครื่องใหม่ค่ะ เครื่องตัวนี้น่ะ
อืม
เป็นเครื่อง 4N16 แล้วนะ จ้า เครื่องใหม่จ้า เครื่องใหม่ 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 ตัวนี้ค่ะ 150 แรง เป็นเครื่อง
อืม
2.4 นะจ๊ะ
อืม
ตัวเนี้ย
กี่แรงม้ากี่แรงม้าเนี่ย
150 แรงค่ะแรงค่ะ
เหรอ
แรง แรง
อู้แรงบิดน่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะค่ะ เยอะ เยอะ เยอะเลยแหละ
แรงบิดเท่าไหร่เขาบอกว่า330นิวตัน
ถูกค่ะพี่ดูเห็นไหม
เมตร เป็นเครื่องดีเซลหรือว่าเบนซิน
นี่ โอ้ย พี่กระบะก็ดีเซลสิจ้าจะมาเบนซินเอาที่ไหน
โอ้โอเคระบบ
โธ่
อันนี้ระบบควบคุมความปลอดภัยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
แล้วระบบควบคุมความปลอดภัยนะพี่ของตัวรุ่นเตี้ยของเราอะค่ะ
อืม ครับ
ที่ให้มาเนาะ
อืม
ในรุ่นก่อนที่เขาจะไม่มีแต่ว่ารุ่นนี้ของเรามีอะค่ะพี่
อืม อืมมีอะไรบ้าง
พี่รู้ปะ มีนี่นี่นี่พี่มาดู แต่ว่า ตัวของเราสองรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น
อืม
Pro หรือว่ารุ่น Active อะค่ะเขาจะเป็นล้อกระทะนะ
อืม
แต่ว่า
อ่าอันนี้แต่งโชว์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้แต่งมาค่ะ
ว่าอยู่คือมาสวยแท้หั่นดอก
สวยหนูเหรอ
ว่าไม่รอรถ
<laughs> เอ้ยหนูก็สวย
โอเค
และ ตัวนี้นะคะทั้งสองรุ่นเลยอะค่ะพี่เขาจะให้มาก็คือมีระบบABS
มัน
นะคะ
อ๋อ
EBD แล้วก็ BA มีระบบป้องกันล้อล็อก แล้วก็กระจายแรงดันน้ำมันเบรกแล้วก็ช่วยเสริมแรงเบรกด้วยค่ะ มีมาให้เลย แต่ว่าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของเราตัวรุ่นก่อนอ่ะเขาจะไม่ได้ใส่มารุ่นก่อนเขาจะมีแค่
อืม อืม
ABS เนาะแต่อันเนี้ยเพิ่มEBD
อืม
แล้วก็ BA เข้ามาให้
อ๋อ เป็นล้อกระทะ15
ใช่ค่ะใช่
ถ้าอันนี้เป็นตัวแต่งของมันเนาะ
ใช่ อันนี้แต่งมาให้ค่ะแล้วก็ของเรานะพี่เขามีงบสนับสนุนให้แต่งให้ด้วยนะ
ใส่ล้อแม็กโอ้สวยสวย อืม
ถ้าใครซื้อช่วงเนี้ยจริงๆเอาไปแซดปีใหม่ได้เลย
อืม โอเค สวย ด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกด้านหลังคุณน่าจะดรัมเบรกเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะดิสดัมเหมือนเดิมค่ะ
โอ
แต่ว่าเพิ่มเติมคือระบบเสริมความปลอดภัยแน่นปัก
้ ออกตัวบนทางลาดชันมีไหมเนี่ย
<laughs> เอามีสิเนี่ยที่เขาใส่มาให้อ่ะพี่นะมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ
เหรอ อืม
แล้วก็จะมี
ป้องกันลื่นไถลก็มีใช่ไหมเนี่ย
อ้าวใช่ป้องกันการลื่นไถลมีแล้วก็จะมีระบบลดกำลังเพื่อช่วยเบรกนี่ตัวเนี้ยคือมันสุดยอดเลยนะ
เหรอ อืม อืม
เออเนี่ยยังไม่เคยเห็นแบบ ระบบเสริมความปลอดภัยอ่ะของแบบ ที่ไหนที่แบบว่าให้เท่ามิตซูเลยอะไรอย่างนี้เออเฮ้ยชอบชอบเอายองเอา
นี่ จะเป็นย่องเจ้าของเนาะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะคือมันดีจริงๆพี่แค่ขนาดตัวเริ่มต้นนะเขายังใส่มาให้เราเลย
<laughs> อืม อืม
เขาไม่ห่วงนะเขาไม่ห่วงจริง
อู้กระบะใหญ่จัง เป็นไงบ้างเนี่ยกระบะนี่ทำไม
ใหญ่ขึ้นนะพี่เพราะว่าตัวเนี้ยนะคะ
มันใหญ่ขึ้นเหรอ
มันเป็น mega frame เนาะเป็นแชสซีใหม่ ใหญ่ค่ะ ใหญ่ใหญ่
อะไรใหญ่
กระบะ <laughs> ใหญ่แล้วก็ยาว
วะ คน อืม ยาว
ใช่
ยาว โอ้ไม่นะ
ยาว ไม่ใช่กระบะค่ะกระบะ
<laughs> คนละยาวกระบะ <laughs> เออ
<laughs> ไม่ใช่อย่างอื่น อย่าคิดอย่างอื่นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะคะ
ใหญ่ยาวเห็น อืมใหญ่ยาวบรรทุกพูดง่ายๆก็คือบรรทุกของมากขึ้น
ใหญ่ยาวค่ะ ใช่ ใช่บรรทุกของมากขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะซับแรงกระแทกได้ดีค่ะ
อืม
แล้วก็มีเขาเรียกว่า
อืม
เสริมความแข็งแรงนะคะ ของแชสซีก็คือแข็งแรงขึ้นค่ะ
อืม อืม
ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้น แล้วก็น้ำหนักเบาลง
ข้างหลังก็เป็นแหนบ แหนบแล้วก็โช้คไขว้คู่เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมแต่ว่าก็คือตัวเนี้ยเขามีซับแรงกระแทกให้พี่ต้องทดลองขับนะ
อ๋อโอเค
มันจะนิ่มมากเลยระหว่างเวลาเราขึ้นลูกระนาดอะค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยจะซับแรงกระแทกได้ดีมากๆจากที่เคยไปทดลองมาค่ะ
อืม
จะดูก้นไหมคะ
ก้นหนูเหรอครับ
ไม่ ก้นท้ายรถค่ะท้ายรถเออ
<laughs> รถท้ายรถ ท้ายรถเป็นไงท้ายรถ
นี่
เฮ้ยมีกันชนหลังด้วย
พี่หนูจะแอบบอกว่าตัวเตี้ยของเราอะเมื่อก่อนอะเห็นไหมพี่เห็นไหมอะไรเปืลี่ยนอะไรเปลี่ยน
ครับ อ ม เขาเรียกว่าสปอยเลอร์หลังใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวเนี้ย
สปอยเลอร์หลัง
ก็คือ เมื่อก่อนนะตัวเตี้ยเขาจะไม่มีเนาะมันจะมีเฉพาะตัวยกสูงใช่ไหมคะแต่ว่า
เออ อืม
ตอนเนี้ยรุ่นเนี้ยเขาใส่มาให้ชอบนะมันเท่นะคะ
อืม เออที่ดูอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยมีกล้องเหรอด้วยเหรอ
เฮ้ยเออเออเฮ้ยมีกล้องมาให้ด้วยนะมีกล้องมาให้ด้วยนะเออ
อืม มีกล้องหลังด้วย
มีกล้องมาให้ด้วยนะ
<laughs> กันชน
ตัวเตี้ยมีกล้องมาให้ด้วยนะมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยเออมีแล้วมีแล้วมีกล้องแล้ว
โอ้ โอ้ ใช่เปิดฝาท้ายดูหน่อยเปิดฝาท้ายดูหน่อยโอ้ โอเค อ๋อนี่เป็นโซ่ตัวนี้อยู่ โอเค
พี่ใหญ่นะ
ใหญ่เนาะ
เออพี่แล้วถ้าเกิดว่าถ้าพี่อะอยากได้กันชนท้ายอะพี่จะซื้อรุ่นไหนระหว่างตัว
โอ้
Active กับตัว Pro เออ
เออ
ตัวไหน รู้ไหม
ไม่รู้แล้ว
อ้าวไม่รู้หนูยังไม่รู้เลย <laughs> หยอกหยอก
<laughs> เออ
ตัวถ้าอยากได้กันชนท้ายต้องเป็นตัวPro
เออ
นะคะตัว
ตัวโปร
Pro จะมีกันชนท้ายใช่ตัว
อ๋อตัวโปรกันท้าย
Pro มีกันชนท้ายแต่ถ้าเป็นตัว
โอเค
Active เขาจะไม่มีกันชนท้ายให้
เอาข้างในเป็นยังไงมั่งอะ open cab ไหมหรือยังไง
ดูพี่รุ่นนี้ไม่มี Open Cab แล้ว
เปิดให้ดูหน่อย
ไม่ใช่
<laughs> เปิดให้ดูเออกุญแจ keyless ตัวนี้โอ
อ๋อ้ใช่ กุญแจ keyless เออกุญแจ
open cab
keyless กุญแจ keyless
กุญแจ keyless ตัวนี้ไหมเออป้องกันการโจรกรรมด้วยตัวนี้
ใช่ใช่ นี่ไงโอไหม
ป๊าดโอ้ป๊าดลำโพงกี่ตัวนี่
โอไหม อ๋อต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นรุ่น Pro ลำโพงจะมีสี่นะจ๊ะนะจ๊ะลำโพงมีสี่เด้อ
อืม นี่สี่
สี่เด้อสี่เด้อ <laughs> ถ้าเดี๋ยวยังไม่หมด
ป๊าดสี่เด้อ <laughs> เอา บอกเฮ้ย เอา
ถ้าเป็นตัว Active ลำโพงมีสองสองเด้อสี่เด้อสองเด้อสี่เด้อเด้อ
เออ สี่ <laughs> เอามีอะไรข้อดีอะไรมันเพิ่มเติมเข้ามาตัวนี้
เอาเพิ่มเติมพี่นี่นะหนูจะบอกว่าระบบเสริมความปลอดภัยของมิตซูว่าหนูชอบชอบพี่
อืม
คือแม้ตัวกระทั่งตัวเตี้ยนะเขาให้ถุงลมมาสองใช่ไหมแล้วพี่รู้ปะเซอร์ไพรส์มากเลยเขาให้มาอีกลูกนะ
อืม อีกลูกหนึ่ง
ใช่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ อ๋ออยู่หมองหัวเข่า
เมน
อืมหัวเข่าหัวเข่าอยู่หมองหัวเข่า
วิอะไรนี่ที่หัวเข่าค่ะที่หัวเข่าใช่
อยู่หัวเข่า <laughs>
ให้มาอีกที่ลูกอีกลูกหนึ่งนะเป็นได้เพิ่มเติมมาแบบ คือดีอ่ะคือไม่ห่วงเลยอ่ะคือเขาใส่ใจความปลอดภัยของคนขับมากเลยนะ
เออ อืมแล้วเบาะปรับหกทิศทางหมดหรือไม่
ถ้าเป็นตัวมันก็จะแยกกันอีกแหละพี่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวActive
อืม อืม
มันจะปรับได้สี่
อื ม
ทิศทางนะ
อืมอันนี้เป็นตัวโปรนี่มันหกเนาะ
เออแต่ถ้าเกิดว่า เป็น Pro จะเป็นหกค่ะสี่หกสี่หกเด้อสี่หกเด้อไม่ได้บอกหวยดิ
อืม สี่หก <laughs> อันนี้ปรับหน้าปรับหลังอันนี้ยกขึ้นยกลงดึงเข้าดึงออกโอ้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นตัวนั้นมันจะปรับได้แค่สี่ทิศทางสี่เด้อหกเด้อสี่เด้อหกเด้อ
ย อืม พวงมาลัย power
ฮะพวงมาลัยใช่ค่ะแล้วก็เออพี่
power แล้วอะไรอันนี้อะไรเนี่ยหน้าจอใหม่เหรอ
จอ ใช่จอ
อืม
ใหม่จอ10
อืม
นิ้วเลยนะพี่ให้ทั้งตัว Pro และ Active นะได้จอ10 นิ้วเหมือนกันเลยเด้อเออจุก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 ใหญ่จุกจุก
อืม ตัวพอดี เออ เกียร์เปลี่ยนไปเนี่ยจากห้าเป็นหกเกียร์นี่
อ้าวใช่แล้วไม่เปลี่ยนได้ไงล่ะก็บอกว่า all new โถ
ใช่ไหมเนี่ย ป๊าด all new หกเกียร์มันเหรอหกเกียร์ speed ป๊าดตัวสวยสวย
เมียนค่ะ ก็บอกว่าเปลี่ยนใหม่จะให้เหมือนเดิมได้ไงเล่า
มีช่องเสียบ Type A
ใช่ Type A กับ
Type C
Type C อย่างละหนึ่งช่องจ้าครบแล้วก็จอเนี่ยพี่เชื่อมต่อ
ครบ อืม
Apple CarPlay Android Auto
เฮ้ย อืม
Android Auto แล้วก็MirrorLink ได้ค่ะ
อืม แอร์ก็ปรับเป็นฮีเตอร์ได้นี่มานี่ไหมใช่ไหมเนี่ย
แมนค่ะทายหนาหนูเนี้ย
หนาวร้อนได้โอ้ย
จะทายตลดหลาย
โอ้ยเอา
เออ
รถงามเนาะคนบ่เท่าไหร่ไหม
ปา คนก็สวย อย่าลืมนะ
เออ
ลำโพงตัวโปร4
อ่าฮะ
ถ้าเป็นตัว Active 2
อืม
4 2 4 2 4ค่ะ2 2 4 2 4ไม่ได้บอกหวยเด้อ ถ้าใครอยากได้ความกระหึ่มดังๆก็ตัว Pro ถ้าใครอยากได้แบบนิ่มๆก็ตัว Active ลาดกว้างอุ้ยได้นั่งตรงนี้ได้เลยอะสูงนะเนี่ย
แล้ว โปรโมชั่นแคมเปญเป็นยังไงบ้างอ่ะ
โอ้ยอย่ามาหาหลอกถามเด้อโปรโมชั่นอยากรู้เหรอ
อืม เออ
ด้านล่าง
โอ้โห จะให้พี่ลงไปข้างล่างอีกอันนี้มันชั้นสี่ลงไปข้างหลังข้างล่างอีกชั้นหนึ่งชั้นสองคนโซยางขึ้นมา
โอ้ยกะสีบ่ปึกปะนั่น ด้านล่างคือใต้คอมเมนต์ค่ะใต้คอมเมนต์ใต้คลิกลิงก์ค่ะสอบถามใต้คอมเมนต์นะคะ
โอ้ โอ้บ่ โอ้ โอ้ ไปละโอ้